โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไป
ข้างล็อกชั้นเดียวก็ลงได้นี่
ก็มึงล็อกทั้งทองกูลงไม่ได้เลยเดี๋ยว กูก็เต็มใจอยู่แล้วกู
เอาหลานไปส่งด้วยเอาหลานไปส่งสภาด้วย
เดี๋ยวเขาไปดูไป
ผู้ชายอะไรเนี่ย ไม่เคยพบไม่เคยเห็น
ใครพาไปส่งหลานนะ
เดี๋ยว
คนอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่นอนจริง
โอเค
ดูนี่มันเพิ่งนึกออกว่ามันต้องทำอะไรมาหมาดู เมื่อกี้ไม่ขึ้นรถไปแล้วมาหมาดู
เออน่ะ
สวัสดีครับ
ครับ เจอกัน
เจนดานะจุมบ้า
ครับอ้าวบีนยังไม่กอดม้าเลยอ่ะ
ถ้าวันนั้นหนูไม่ไปทักก็คงไม่ได้ไปไม่รู้ไม่ได้คุยกันน่ะ จริง
เราจะไปไหนไหม แล้วเราเอาปืนจ่อหน้าทำไม
อ่ะ เปล่า จ่อไม่ได้เหรอฮะ
หืม
จ่อไม่ได้เหรอ ก็จ่อเฉยๆไม่ได้ยิงซะหน่อย
ไปเนี่ยเราจะไปพักหรือยัง เราจะไปพักหรือยัง
ไป พัด พี่จะไปงานตอน
จะไปแล้ว
ครับ
ไปลายเหลืองใช่ไหม
ใช่ คุยกับใคร
โทรหาเพื่อนโทรบอกมันว่าไม่ไปตกปลาแล้ว
อ้าวจะไปตดปลาเหรอ
ฮัลโหล ได้ยินปะ อ่าได้ยิน ได้ยิน อยู่ไหนอยู่ที่ตกปลา โอเคโอเค เปล่าไม่ได้ไป เดี๋ยวจะไปพักอะ ใช่ใช่เดี๋ยวจะไปพักอะ โอเคโอเค วันดีไปเจอกัน
ฝันดีฝันดีไว้เจอกัน
อะไร
ฝันดีฝันดีไว้เจอกัน
อะไรครับเธอ เราจะไปไหน
ไปพักไง ไปพักไงนะ <laughs>
หืม
คนอะไรพูดก็ไม่พูด
ทำไมอะ
ถ้าหนูไม่ไปคุยกับพี่ตอนนั้นก็คงไม่ได้คุยกันตอนนี้หรอก จริงไหมล่ะ
ก็ถูก จริง เราได้คุยเลยยัง
อะไรวะน้ำพี่ว่าอะไรนะ
หืม เราได้คุยเลยยัง
แล้วตอนนี้ไม่คุยหนูหรือไง ต้องคุยดูหรือเปล่า หู
เอาคืนที่ร้านเสื้อผ้า
อะไรอ่ะมันไม่มีเอาคืนกันด้วยเหรอ
เอา
ไม่มีเอาคืนอ่ะ
อืม ก็ไม่ได้เอาคืน
ทำไมไม่เอาคืนตั้งแต่ที่นู่น
ที่ไหน
ก็ที่นู่นไง
ที่นู่นนะที่ไหน
ที่ร้านเสื้อผ้าไงนะ
ก็เราวิ่งหนีอะ
แล้วถ้าหนูไม่วิ่งอ่ะ
อยากรู้เหรอ
อืม เนี่ยพี่ไม่ยอมพูดเห็นไหมเวลาคนมูคนนี้มาถามพี่ก็จะตอบไม่ได้นะ
หืม
และยิ่งญาติหนูยิ่งเยอะด้วย
อืม
เขาก็ต้องสัมภาษณ์พี่ก็ต้องถามพี่ว่าพี่จะดูแลหนูได้ไหม
หืม
ครับ
หนูจะไปพักได้ยัง หืม
สบายแล้วนะ
เราจะพูดว่าอะไรเมื่อกี้
หนูจะบอกว่าจะมีอีกหลายคนเลย ที่พี่ยังไม่เจอ
อืม
แต่พี่ก็พูดขึ้นเยอะเอ้ยเยอะขึ้นแล้วแหละ ตั้งแต่ตอนแรก
ก็พูดเยอะแค่กับเราไง
ๆก็จริง กับหนูอะแต่กับคนอื่นพี่ต้องไม่พูด แต่ถ้าพี่อยู่กับหนูสองคนแบบนี้พี่ต้องพูด ว่าทีหลังต้องอยู่กับหนูสองคนใช่ไหม
เราคิดว่าใช่ไหม
<laughs> พูดซะหนูเสียทรงเลย ทุกคนคลิป TikTok อยากได้คลิปอะไรไหม แนะนำตัวเหรอ คือหนูไม่มีสคริปต์ไงประเด็น ว่ายบังเสียทรงโอ้ หนูก็เสียทรงกับทุกคนอ่ะ มันไส้วะ ขอโทษ เจ็บไหมอ่ะ
หืม
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ขอโทษนะ
หนูเปียกหรือเปล่า
มีคนดังร่มให้
อืม ฝนตกไม่หนาวอ่ะ
หนาว ยาฮูหนาวหนาวมากๆด้วย
อืม หนาวต้องทำไงอ่ะ
หนาวก็ห่มผ้า
อืม
แม่งหนาวต้องทำไงห่มผ้า ไปพักได้แล้ว ฮะ
อืม เราไปพักได้แล้ว
เออ ถ้าหนูไปแล้วพี่จะไปหรือเปล่า
ไป
แน่ใจ
แน่ใจเคยไม่ไปด้วยเหรอ
ก็จริง ไม่แน่ แต่หนูต้องไปตลอดนะ
อืม
พอพี่ไปแล้วหนูต้องไปทุกที
อืม แน่ใจ
พ่อ วันนี้พี่แข่งใช่ไหม
ใช่
สู้ๆนะน้อง หนูเป็นกำลังใจให้ ขอให้พี่ผ่านรอบนี้ไปได้ สาธุ
อืม ผ่านได้แล้ว ถ้าเราให้กำลังใจ
ก็ให้หนูนี่ไง ให้ตลอดด้วย ครั้งก่อนก็ให้ ก็ให้ทุกครั้ง
อืม
สู้ๆนะ ทำให้เต็มที่เนาะ ใช่ไหม
ครับ
แต่พี่เก่งมากๆเลย กดสิ อะ พี่เอามาจากไหนอ่ะ อะ พี่เอาดอกไม้ช่อมาจากไหน
อืม
เอามาจากไหน
ทำไมอ่ะ
บุญน้ำพี่ไปเอามาได้ไงมันแพงนะ
ไปเก็บมาไง
ที่โม สาวให้มาเหรอฮะเอามาจากไหน
ไปเก็บมาเก็บมาเองกับมือเลย
ไปเก็บมาได้ยังไง คือไปเก็บของคนอื่นที่เขาทำหล่นมาให้หมูเหรอ
ไม่ใช่ หืม
เอามาได้ยังไงไม่ได้ซื้อมาเหรอ
ไม่ได้ซื้อมา ปลูกเอง
ปลูกเองด้วย เป็นผู้ชายเลยเนี่ยปลูกดอกไม้เองด้วย
ใช่ไหม
<laughs> หนูยังมีดอกที่พี่ให้หนูดูเลย
ใช่หรอ
ใช่ขอบคุณนะ ไปได้แล้ว
หืม
ไปได้แล้วบินได้แล้วนะ
เราไล่หรอ
ไม่ได้ไล่ ไม่เคยไล่ด้วย ไม่คิดจะไล่ด้วย
เราจะไปพักเลยไหม
ไปเลย ถ้าพี่ไปแล้วหนูต้องไป
อืม ต้องบินก่อนเหรอ
ใช่พี่ต้องบินต่อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
ฝันดีนะครับ
ฝันดีนะ ดูแลตัวเองด้วย ห่มผ้าด้วยนะ แล้วก็พรุ่งนี้สู้ๆทำให้เต็มที่ หนูรอเชียร์ดู
ครับ ดูแลตัวเองดีดีๆด้วยนะ
นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ก็ ไปแล้วเหรอ
หืม
เปล่า พรุ่งนี้จะมาอยู่ไหม
มาอยากให้มาไหม
ถ้าไม่เจอ หนูไม่อยู่หลายวันเลยนะ หนู
อืม
ไม่ดูหลายวันประมาณ 4-5 วัน บอกไว้ก่อน เผื่อคิดถึง
อืม ถึงอยู่ก็คิดถึง
อยู่ตรงนี้ก็คิดถึงเหรอ บินได้แล้ว
ครับ
มา
บายบาย พักผ่อนเยอะๆล่ะ
บายบาย ครับเธอ
ครับเธอ
ครับเธอ ครับเธอ ครับเธอ หมับ ครับเธอยังกอดไม่อบอุ่นเลยอยากจะกอดนานๆกลับมากอดก่อนเธอ ขอกอดดี ดอดี ขอดอดี เอาดี อ้าว